เฮ็ดอีหยังอยู่
พาเจ้ายุ่นละ
ตั้งแต่มื้อเหิงอะ
ข้อยย่างตามทุกก้าวของเจ้าตั้งแต่โดนแล้ว
<laughs> บื้อ เว้าจาเป็นตาฮักเนาะ ข้อยละรู้ตนหัวหน้าอีหลีเด้ โตข้อยที่ใช้ชีวิตคือจังในเรื่องอึนทักในดินแดนมหัศจรรย์ ทั้งการแนมเห็นผี ทั้งการพ้อ Goblin แล้วก็บังเอิญพ้อยมทูต มันบ่แม่นเรื่องที่น่าตกใจอีหยังเลย แต่อยู่ซื่อๆชีวิตของหัวหน้าก็ผันมาพ้อแต่เรื่องแปลกๆ ได้ฮู้ว่าอ้ายในชาติที่แล้วคือ Goblin แถมคนที่มักก็ยังเป็นยมทูตอีก แถมมีเด็กน้อยพาร์ทไทม์ที่เห็นผีดูๆพร้อม หาลางเทื่อเฮามีผีหลายกว่าลูกค้าอีกเด้สิบอกให้ ชาติก่อนมันเอิ้นว่าอีหยังเนาะ
ก็แค่ชาติที่แล้วนั่นล่ะ
ต้องมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ข้อยจื่อบ่ได้อยู่แล้ว เจ้าคิดว่าข้อย เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเจ้าบ่ล่ะ
บ่ฮู้ติล่ะ
เอ้ยข้อยอยากให้หัวหน้าน่ะเป็นน้องสาวของเจ้าอีหลีเด้ หัวหน้าเพิ่นเป็นคนที่เป็นตาฮักบักหลายเลย
บ่แม่นจักหน่อย
ซุมพี่น้องเนี่ย บ่ว่าสิอยู่ในอดีตชาติหรือว่าปัจจุบันก็มักกัดกันตลอดเลยเนาะ ข้อยเองก็อยากมีอ้ายคือจั่งเจ้าคือกันอยู่เด้ อ๋อ ข้อยก็มีอ้ายอยู่แล้วตัวอ้ายแท้ฮีเด้
อีหลีแล้วซุมเจ้าอาจสิลงเอยอยู่นำกันอยู่ร้านอาหารในแคนาดานั่นก็ได้เด้ฮะ
อ๋อ ที่ร้านประจำอะ
ไปแค่สองเทื่อบ่ได้เอิ้นว่าประจำดอกเด้อ ข้อยเนี่ยไปมา50กว่าปีแล้ว
ข้อยบ่ไปกับผู้อื่นดอกนะข้อยสิไปแค่กับเจ้า
บ่ต้องเว้าเลย เจ้าไปมาแล้ว
ข้อยไปบ่ ตั้งแต่ยามใดฮะ แล้วนี่เจ้าฮู้ได้จั่งใดฮะ
ข้อยบ่น่าท่าเจ้าเลย
นี่